โดยทางศูนย์อบรมเยาวชนผาสุกวนิชจังหวัดราชบุรีได้จัดทำบุญใหญ่ประจำปีครั้งที่ 17 ค่ะ ซึ่งเป็นพิธีถวายมหาสังฆทานแด่คณะสงฆ์ผู้เป็นเนื้อนาบุญนะคะในจังหวัดราชบุรี 400 วัด 500 รูปด้วยกันค่ะ ซึ่งปีนี้จัดขึ้นเมื่อวันที่ 28 สิงหาคมที่ผ่านมานะคะ โดยได้ถ่ายทอดสด ทางออนไลน์ผ่านทางระบบ Zoom ค่ะ โดยภายในศูนย์กลางพิธีนะคะ ก็ได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณพระราชเมธี รองเจ้าคณะภาค 8 เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยและได้รับเกียรติจากกัลยาณมิตรวรวรรณสนองชาติ เป็นประธานฝ่ายฆราวาสนะคะ ซึ่งก็ได้น้อมถวายพันสการะแด่ท่านประธานสงฆ์ ส่วนกัลยาณมิตรดร.ชวีวรรณ คำธนะ ผู้แทนคณะกรรมการจัดงานพิธีถวายสังฆทานแด่คณะสงฆ์ประจำปีพุทธศักราช 2564 เป็นผู้แทนนำกล่าวคำแสดงตนเป็นพุทธมามกะนะคะ ก็แสดงถึงความเป็นชาวพุทธอย่างแท้จริง จากนั้นท่านประธานสงฆ์พร้อมด้วยคณะพระสังฆาธิการได้เจริญพระพุทธมนต์สวดบทธรรมจักร กับปวัตนสูตรนะคะด้วยความพร้อมเพรียงกัน โดยได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณพระปิฎกโกศล รองเจ้าคณะจังหวัดราชบุรีเป็นประธานในการนำเจริญพระพุทธมนต์พร้อมกับศูนย์กลางพิธีผ่านทางระบบออนไลน์ค่ะ นอกจากนี้นะคะภายในงานท่านเจ้าภาพยังได้กล่าวคำถวายต่างๆ ดังนี้ กล่าวคำอัญเชิญเทวดาค่ะ และก็กล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรมเป็นสังฆทาน และกล่าวคำถวายคิลานเภสัชหรือยารักษาโรคเป็นสังฆทาน รวมถึงกล่าวถวายปานะเป็นสังฆทาน และพิธีถวายพันไม้ขิงกระชายฟ้าทลายโจร พิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน พิธีกล่าวคำอธิษฐานจิตเพื่อตั้งเป็นผังสำเร็จ และจากนั้นพระเดชพระคุณพระราชเมธีพร้อมด้วยพระครูปลัดพรหมเทโวนะคะ ก็ได้ถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่ คณะสงฆ์ณศูนย์กลางพิธี และในการนี้พระครูปลัด เทวีนะคะพรหมเทโวได้กล่าวขอบพระคุณท่านประธานสงฆ์และเจ้าคณะพระสังฆาธิการที่ได้เข้าร่วมประกอบพิธีทางซูมนะคะ รวมทั้งได้กล่าวถึงไทยธรรมที่จะน้อมไปถวายแด่คณะสงฆ์พระสังฆาธิการในลำดับต่อไปด้วย และภายหลังประกอบพิธีกล่าวคำถวายสังฆทานแด่คณะสงฆ์แล้ว ได้มี บุญใหญ่นะคะให้กับทุกท่านได้ร่วมอนุโมทนาบุญกันต่อ นั่นก็คือพิธีปล่อยโคให้ชีวิตสัตว์เป็นทานนะคะ ซึ่งเป็นอีกบุญใหญ่หนึ่งที่ทุกท่านได้ร่วมกันทำในครั้งนี้ด้วย เพื่อที่จะช่วยให้ชีวิตโคเหล่านี้รอดปลอดภัย ซึ่งกิจกรรมงานบุญในครั้งนี้ยังความปลาบปลื้มให้กับผู้มีบุญทุกท่านค่ะ แม้ว่าตัวห่างไกลนะคะ แต่ใจไม่ห่างบุญนะคะ ร่วมอนุโมทนาบุญทางซูมด้วยใจที่ปิติยินดีในบุญกันนะคะ ก็ในวันนี้นะคะบุญ News ก็มีบทสัมภาษณ์นะคะของ พระราชปัญญาภรณ์เจ้าคณะจังหวัดราชบุรี เจ้าอาวาสวัดมหาธาตุวรวิหาร และพระปิฎกโกศลรองเจ้าคณะจังหวัดราชบุรีมาให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันด้วยค่ะ
ก็ขออนุโมทนา สาธุการ ไปกับ สำนัก ผาสุก ที่ได้จัดงานนี้ขึ้น มหาสังฆทานครั้งนี้ ยากที่จะจัดขึ้นได้ ต่อเมื่อ ผู้จัดก็ดีญาติโยมที่มาร่วมก็ดี มีความเชื่อมั่นมีศรัทธามั่นคง นั่นแหละ จึงจะเห็นเป็นรูปธรรมขึ้นได้ มหาสังฆทานครั้งนี้ จัดถวายแก่ พระสงฆ์400 วัดในจังหวัดราชบุรี พอจัดใหญ่ หนึ่ง ทายกทายิกาก็มากต้องมีมาก สอง พระผู้เป็น ผู้รับสังฆทานก็ต้องมาก จึงเป็นของจัดยาก สิ่งใด ที่ทำได้ยาก สิ่งนั้นจะมีอานิสงส์มาก นี่เป็นธรรมชาติ ของสิ่งที่มีอยู่ประจำโลก เพราะฉะนั้นญาติโยมสาธุชนทุกท่าน ก็จงภูมิใจ ที่ได้มีโอกาสมาถวายมหาสังฆทานครั้งนี้ แล้วก็นอกจากครั้งนี้แล้ว ก็ยาก ที่จะเกิดที่จะให้มีขึ้น โดยเฉพาะในจังหวัดราชบุรี เพราะฉะนั้นเป็นความโชคดีของญาติโยมแล้ว พอคำว่าสังฆทานนี้หมายถึงถวายแก่สงฆ์ส่วนมาก พระพุทธศาสนาที่ดำรงคงมั่นอยู่ได้ มันจนตราบเท่าทุกวันนี้ พระพุทธเจ้าเป็นผู้ให้กำเนิด ธรรมะนี้จึงเกิดขึ้น ผู้ที่จะถ่ายทอดสืบต่อ ให้ยืดยาวนานมาจนถึงปัจจุบัน ก็คือพระ ส่วนทายกทายิกานั้น เป็นฝ่ายอุปถัมภ์ เพราะพระนั้น มีข้อแตกต่างจากญาติโยม พระไม่มีครอบครัวที่จะต้อง เลี้ยงดูไม่มีกิจการงานที่จะต้องบริหาร ไม่เป็นผู้เห็นกระปากแก่ท้องเห็นกระหลับแก่นอน เห็นแก่ความสนุกสนาน เพราะนั้นจึงใช้เวลา ไปเพื่อศึกษาคำสอนของพระพุทธเจ้า แล้วก็นำไปปฏิบัติ แล้วก็นำไปเผยแผ่ ส่วนทายกทายิกานั้นยังมี ภาระทางฆราวาสวิสัย มีครอบครัวที่จะต้องเลี้ยงดู มีกิจการงานที่จะต้องบริหาร เพราะฉะนั้น ทายกทายิกาจึงเป็นฝ่ายอุปถัมภ์ แกนหรือว่าหลัก ก็คือพระ เพราะฉะนั้นพระจึงได้ชื่อว่า ศาสนทายาทผู้สืบต่ออายุพระพุทธศาสนา ญาติโยมอุปถัมภ์พระ ก็ได้ชื่อว่าเป็นผู้มีส่วนในการรักษาพระพุทธศาสนา ขอญาติโยมจงเข้าใจและอนุโมทนา ในการครั้งนี้ ที่ทางวัดผาสุกจัดขึ้น และญาติโยม แล้วก็พระ ทั้งจังหวัด มารับสังฆทานของญาติโยมนี้ เป็นเรื่องที่ยากที่จะให้เกิดมีขึ้น แต่ว่าด้วยความศรัทธาแรงกล้า ของสำนักผาสุก ก็ขออนุโมทนาสาธุการไปกับการครั้งนี้ด้วย
ก็ในโอกาสที่ ท่านสาธุชน พุทธบริษัท จากศูนย์ อบรมเยาวชนผาสุวนิชได้ จัดกิจกรรมถวายมหาสังฆทานแด่พระสงฆ์จำนวน 400 วัด พระภิกษุ สงฆ์จำนวนประมาณ 500 รูปในครั้งนี้ ในเบื้องต้นก็ขออนุโมทนา กับคณะผู้จัด กิจกรรมจัดมหาทาน เป็น บุญกุศลที่สำคัญ โดยเฉพาะในช่วงที่เกิดภาวะวิกฤตที่ โรคระบาดกำลังคุกคาม สังคม สิ่งที่ได้รับผลกระทบ ก็มีวงกว้างไม่ว่าจะเป็นพระสงฆ์สามเณร ญาติโยมสาธุชน ชาวบ้านร้านตลาดได้รับความยากลำบาก แต่อย่างไรก็ตามก็ต้องขออนุโมทนาที่ท่านได้มีวิริยะอุตสาหะ แล้วก็ตั้งใจบำเพ็ญกุศลในครั้งนี้ ดังที่ในฐานะที่เป็นพุทธศาสนิกชนเราทราบกันดีว่าการบริจาคทานหรือทานกุศล หรือการบำเพ็ญบุญที่เรียกว่าบุญญกิริยาวัตถุ โดยสำเร็จจากการให้ทานที่เรียกว่าทานามัย บุญที่สำเร็จจากการให้ทานเป็นบุญญกิริยาวัตถุหรือวิธีทำกุศล ที่สำคัญแล้วก็เป็นการทำในเบื้องต้น ทำง่ายที่สุดทำได้ทุก เพศทุกวัยทุกชนชั้นวรรณะทุกชาติศาสนาโดยปกติ สังคมที่จะอยู่กันอย่างมีสันติ มี ความสุขสงบ อยู่รอดได้ แม้ภาวะวิกฤตเนี่ย ที่สำคัญก็คือต้องช่วยเหลือเกื้อกูลกันต้องเผื่อแผ่กันแบ่งปันกัน ในยามทุกข์ยากลำบาก ยิ่งแบ่งปันกันมากคนที่ทุกข์ยาก คนที่อยู่ชั้น เรียกว่ารากหญ้านะทุกข์ยากลำบากกว่าใคร ผู้ที่มีกำลังทรัพย์มาก มีกำลังเหลือเฟือก็เผื่อแผ่ให้กับคนยากลำบาก ก็จะเป็นการอุดช่องว่างของความทุกข์ยากลำบากอันนั้น และผลของทานนั้นก็จะเป็นสิ่งที่อำนวยผลให้กับผู้ที่บริจาคให้มีความเจริญ มีโภคสมบัติมีอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณยิ่งยิ่งขึ้น ทุกภพทุกชาติจนกว่าจะถึงที่สุดคือมรรคผลนิพพาน ครั้งนี้ก็ขออนุโมทนากับคณะญาติโยมทุกท่านที่ได้ตั้งใจบำเพ็ญ บุญกุศลที่สำคัญในครั้งนี้ ขออนุโมทนาขอเจริญพรทุกท่าน
สาธุ